ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มาแวะหา Sumitomo หน่อย F6 คันนี้แหม เห็นตอนขากลับบ้านนะครับ เห็นจอดอยู่ที่ โรงไม้รับซื้อไม้อยู่ พอถามไปถามมาเมื่อกี้กับ คนดูแล แต่บอกว่าจอด เปลี่ยนบุ้งกีนะครับใส่บุ้งกีลอกคันนี้ อันนี้ก็ได้งานลอกของชลประทานครับ ก็ ความยาวก็เห็นแกบอกว่า7 กิโล อันนี้ก็ได้ประมาณโลกว่าเองครับ งานก็คือแค่แคริ่งครับแหมไม่ต้องสวยมากนะครับเห็นแกบอกเมื่อกี้ แค่เอาวัชพืชออกแล้วก็ให้ดูเป็นทรงเป็นแนวของ คลองหน่อยนะครับแค่นั้นเอง อันนี้ก็สภาพรถนี่ก็ซื้อ มือสองมาเหมือนกันถือว่าแบบ แกเจ้าของเก่านั้นขายดาวนะครับ แล้วก็มาต่อผ่อนอีก จากเจ้าของแรก ก็ตกอยู่ประมาณเมื่อกี้สอบถามแกบอกว่าประมาณ 76,000 นะครับถ้า 76,000 นี่ก็น่าจะ ดาวสูงเหมือนกัน ไม่รู้ผมบอกถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นไอ ตัวเสือร้ายนะครับ แมแคน ตัวท็อปเลย เสียงก็ยังโอเคอยู่ครับนุ่มนวล ชั่วโมงก็จาก ที่แกซื้อต่อมาก็วันนั้นแกบอกประมาณ1,000 กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ แต่งวดนี้ผมไม่แน่ใจนะครับยัง ไม่ถามทีเมื่อกี้ ลืมถามไปว่าเหลืออีกกี่งวด แกก็เพิ่งเอามาประมาณ ปลายปีก่อนนะครับ ประมาณเดือน 11นะครับเดือน 12แล้วก็ประมาณ 3-4 เดือนได้แล้ว สีเหลืองก็ยังเหลืองอยู่นะยังไม่ซีดเท่าไหร่ ทีมงานก็ตามนั้นเลยนะครับที่แกแปะไว้ครับMAGM Group นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แกหมาย ถึง อะไรนะครับสื่อถึงอะไร ลักษณะตัวหนังสือของแก อันนี้ก็ จะออกมาประมาณนี้นะครับหน้าตา เคริ่ง สายนี้ก็คือเมื่อก่อนเป็นของ สาเหนะครับสยามบิลดิ้ง แกลอกแล้วนะมาครั้งหนึ่งที่ผมถ่ายคลิปก่อนก็ประมาณปลายปีนะประมาณเดือน12เดือน11ก็ได้ประมาณ4 เดือนได้ประมาณนั้น แต่ว่าอันนั้นไม่ใช่ของชลประทานนะเป็นงบของอบต.อันนี้เป็นงบของชลประทานนะเคริงตรงกลางนี่เขื่อน ลอกคลองของชลประทาน7 กิโลก็จากตรงนี้ก็จะข้ามไปอีกฝั่งนู้นครับมันจะมีถนนใหญ่ตัดกับคลองสายนี้แล้วก็ข้ามไปอีก ตรงนู้นประมาณ2 กิโลได้หรือเปล่าน่าจะได้นะครับ เพราะว่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะถึงสะพานถนนใหญ่นั้นก็ประมาณ5 กิโลได้ ถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้าจะไม่ผิด ฝั่งนู้นก็มืดแล้วน่าจะฝนตกแล้วนะฝั่งนู้นฝั่งทะเล ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นฝั่งภูเขาครับยะลา อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คันนี้นะยังไม่ได้เจอเลยครับตักลูกรัง มีสักคันไหมนะครับแถวไหนที่ F6 Sumitomo F6 ดักลูกรังอยู่ครับจะดูว่าความแข็งแกร่ง ของแกนี่ ประมาณไหนครับ เวลาตักลูกรัง 2 วันก็ได้ประมาณกิโลกว่าแล้วตอนนี้ บุงกีก็แกไม่ใส่ใบมีดทับครับมันก็เลย เวลานานๆมันสึกนะครับทำให้มัน ไม่คมนะครับในการตักก็จะช้าหน่อยต้องใช้ 2-3 ครั้ง ถึงจะหมดนะครับถึงที่หนาๆวัชพืชหนาๆ ถ้ามีใบมีดนี่ผมว่า รอบเดียวนี่ลงพืชเลยลื่นเลย มันก็เป็นมุ้งกีเพียวๆไม่ติดใบมีดอะไรเลยนะครับ เป็นทรงของโกเบนะมุ้งกีนี้ แก น่าจะไปยืมของใครมาหรือเปล่า โอ้นี่ก็ยังใช้ roller อยู่ครับด้านบน F6 เป็น roller 2ตัวเลยนะครับ ด้านล่างก็7ตัวมาตรฐาน มีด้ามด้วยนะครับ เฟรม กันล้อนำนะครับ เมื่อกี้ก็มีลูกปลานะครับเยอะอยู่เหมือนกันลูกปลาช่อน น่าจะ มีตัวอยู่นะครับตัวแม่ก็จะอยู่ใกล้ๆลูกนะครับเมื่อกี้ เห็นลูกแดงๆเยอะเลยเมื่อกี้ โอ้หนาทึบดีนะครับว่านานแล้วที่ไม่ได้ลอก ฝั่งนี้ แต่ก่อนก็เห็นของพี่เดี่ยวนะครับปัตตานีนภัสรุ่งกิจแกลอกอยู่เมื่อก่อน ใช้มักไฟ ก็นานอยู่เหมือนกันประมาณปีกว่าได้แล้ว โอเคนะครับผมก็จะขอจบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ